หนึ่งชาติหักหน้าเขมร ปัดไม่ส่งกุนขแมร์ลุยซีเกม สองพันยี่สิบสาม ความเคลื่อนไหวศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนหน้านี้เจ้าภาพกัมพูชายืนยันว่าจะมี เจ็ด ชาติ ร่วมแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสปป.ลาว แต่ข่าวล่าสุด ค่ายมวยต่างๆของลาวบอกว่าจะไม่ส่งนักกีฬาของตนให้เข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ ซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อมีการแข่งขันประเภทมวย ทางรัฐบาลลาวก็จะดึงเอานักชกจากค่ายต่างๆไปเก็บตัวเพื่อเข้าแข่งขันในฐานะตัวแทนชาติในศึกซีเกม แต่ในหนนี้ไม่มีค่ายไหนยินยอม เพราะเกรงว่าจะกระทบกับนักมวยไทยอาชีพชาวลาว ที่ทำมาหากินอยู่ในประเทศไทย แถมยังบอกอีกว่าไม่เห็นด้วยที่กัมพูชาจะเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมร์ ก่อนหน้านี้สายสมรชัยสอนประธานสหพันธ์มวยลาว ยังออกมาแถลงปากดีปากแจ๋วเข้าข้างกัมพูชา บอกว่ากุนขแมร์นั้นคือต้นตำรับของมวยแบบต่างๆในภูมิภาคอาเซียน และด้อยค่ามวยไทย และไม่สนใจคำเตือนของสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ ที่บอกว่าหากชาติใดส่งนักกีฬาไปแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้ ก็จะแบนจากการแข่งขันที่จัดโดยสหพันธ์มวยไทยนานาชาติทุกรายการในอนาคต ซึ่งจากข้อมูลที่หามาได้ นายสายสมรชัยสอนนี้ก็เป็นรองประธานสหพันธ์มวยกุนขแมร์นานาชาติ ก็เลยต้องเข้าข้างกันหน่อย และบอกว่ามวยลาวกับกุนขแมร์ก็คืออันเดียวกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าประธานสหพันธ์มวยลาวจะหน้าแหกหรือเปล่า ที่ไม่มีนักกีฬาไปแข่งได้ตามที่ประกาศเอาไว้ สำหรับแฟนมวยชาวไทยก็ได้แต่นั่งยิ้มนอนยิ้ม เพราะว่าตอนนี้มวยไทยของเรากำลังโด่งดังไปทั่วโลกอยู่แล้ว และที่สำคัญ ตอนนี้คณะกรรมการโอลิมปิกยุโรป ประกาศบรรจุกีฬามวยไทย ไว้ในการแข่งขันยูโรเปียนเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศโปแลนด์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะชิงชัยเหรียญทองทั้งในประเภทไหว้ครูและต่อสู้ เป็นที่ยืนยันว่าทั่วโลกรู้จักมวยไทยและชื่นชมศิลปะการต่อสู้ของเราจริงๆ